ส่วนตัวรุ่นนี้จะทิศมากเลยครับคนจะมุงดูตลอดเลย <laughs> นี่ฮะ ไม่มีใครไม่พูดถึงรุ่นนี้ครับ X-ADV 2021 ครับนะฮะตัวนี้มาพร้อมสีเทาแลมโบครับสีใหม่ครับนี่ฮะดูไฟหน้านะฮะไฟหน้าใหม่ครับ ชิวหน้าก็ใหม่นะครับเนี่ย ตัวโค้งจับชิวเป็นแบบใหม่เลยครับไฟสวยมากครับ จะเป็นมี daylight เป็นเส้นนี้นะครับ daylight ฮะสวยครับ เห็นไหมฮะ โอเค โช้คหน้านี่ก็ยังน่าจะเหมือนเดิมครับเบรกเหมือนเดิมครับ สีใหม่ครับชิวใหม่นะครับ แล้วก็ นี่ฮะ คันเร่งนะครับจะเป็นคันเร่งไฟฟ้านะครับนี่ คันเร่งไฟฟ้าเนี่ยมันจะดียังไงครับเพราะว่าเวลาเราเปิดคันเร่งเนี่ยนะครับ มันจะ control ผ่าน ECU ครับมันต้องผ่านกล่องก่อนครับแต่ก่อนนี้เป็นคันเร่งสายใช่ไหมครับเวลาดึงแล้วมันจะเปิดเลยแต่ทีนี้ถ้าเป็นคันเร่งไฟฟ้านะครับ มันจะคำนวณก่อนนะครับมันจะคำนวณการใช้คันเร่งของไฟฟ้าคำนวณว่าถ้าเปิดตอนนี้รถจะสไลด์ไหมไม่สไลด์ไหมอะไรเงี้ยครับมันก็จะ ดีกว่าครับอัตราการเร่งก็จะติดมือมากกว่านะครับ ดูชมรอบคันกันนะครับนี่ นะฮะ แล้วก็ สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้เลยนะครับสามารถใช้คำสั่งเสียงนะฮะ จะมีตัวที่ตัวโชว์จะมีหน้าโทรศัพท์ติดอยู่นะครับ U-Box ก็ ปรับเปลี่ยนใหม่นิดนึงนะครับนะฮะก็จะสามารถ จุของได้เยอะขึ้นกว่าเดิมนะครับ ส่วนของกันตกก็จะคล้ายๆเดิมนะครับพักเท้าจะเหมือนเดิมครับ นะฮะ ระบบเกียร์ก็จะเป็น DCT ครับเหมือนเดิมครับ นะฮะ ให้ลูกค้าดูก่อนนะครับ สวยงามครับ ปุ่มหน้าจอนะครับสังเกตดูนะครับไม่รู้ว่าเห็นไหมนะครับปุ่มด้านอันนี้นะครับก็จะออกแบบใหม่ครับประกับจะเป็นแบบใหม่เลยนะครับแล้วก็จะมีปุ่ม เลื่อนซ้ายขวาหน้าหลังซ้ายขวาบนล่างนะครับ ปุ่มบวกลบก็จะอยู่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็หน้าจอ4ครับเห็นไหมฮะ หน้าจอเป็น4เลยครับนี่เป็น TFT เลยครับ นะฮะเหลือแต่ทัชสกรีนไม่ได้ครับ สวยมากนะครับสามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้ด้วยนะครับแล้วก็ประกับตัวนี้ส่วนเกียร์ที่เป็นเลือกโหมดนะครับก็จะทำมาใหม่ครับเหมือน Africa Twin นะครับ Africa Twin Adventure Sport จะเป็นแบบนี้นะครับมี N มี D มีโหมด auto manual นะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นเบรกมือครับนะฮะเบรกมือจะเปลี่ยนจากตรงนี้นะครับ มาอยู่ข้างบนนะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นกล่องใหม่นะครับปุ่มสวิตช์นะครับก็สามารถเลื่อนปิดตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็สตาร์ทตรงนี้ได้เลย นะครับปุ่มเปิดถังน้ำมันเบาะก็จะแบบใหม่นะครับผม เปิดเบาะได้ไหม
ลองเชื่อมโทรศัพท์ขึ้นหน้าจอได้ไหม
นะครับ ใช่ไหมครับอันนี้รอบ นี่เบาะครับ เบาะให้ชมเบาะกันครับ
เป็นเหมือน
นะฮะใหญ่กว่าเดิมนิดนึงครับนะฮะ ใหญ่กว่าเดิมนิดนึงนะฮะ ถังน้ำมัน ใช่ครับ <laughs> ครับผม
โชว์ปอร์ตไม่ใช่โชว่านะ
ครับ ตัวกันตกก็น่าจะเปลี่ยนแปลงนิดนึงนะครับ
แล้วก็ตัวนี้มี USB Type C ด้วยนะครับ
อ๋อใช่ครับ USB Type C นะครับ ใครยังไม่มี Type C ก็ต้องเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ครับ ไม่งั้นก็หาตัวแปลง
มันชาร์จไวฮะ
<laughs> ใช่ครับ มันชาร์จไวขึ้นครับนี่ ดูหน้าจอครับ
โชว์หน้าจอ
ดูหน้าจอนะฮะอาจารย์ท่านสาธิตให้ดูครับ นี่กดเลื่อนโหมดได้ครับ
อ๋อครับตัวฟังก์ชันเนี่ยนะครับ
ครับ
Running Mode เนี่ยนะครับใน User Mode นี่จะสามารถปรับได้ทั้ง Power ทั้ง S Brake นะครับทั้ง D นี่คือการปรับเปลี่ยนเกียร์นะครับ E นี่คือ Torque Control นะครับ ครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
อาจารย์แนะนำชื่อหน่อยครับ
ครับผมจันดุสิตนะครับจันล่านะครับจาก Training Center นะครับแล้วก็ABS
อาจารย์ล่าครับ
นะครับสามารถปรับขึ้นลงได้ABS เนี่ยนะครับสามารถที่ปรับได้สองระดับนะครับ สมมติถ้าปรับมั่วๆเราก็สามารถที่จะคืนค่าโรงงานได้นะครับฉะนั้นไม่ต้องห่วงเล่นไปได้ให้หนุกเลยนะฮะ แล้วก็ตัว นะครับตัว shift point นะครับตัว shift point เนี่ยก็เหมือนกับตัว shift light นะครับผมนะครับสามารถที่จะ
อ๋อ
ตั้งไว้นะครับคือตัวเนี้ย งงไหมว่ามันเป็น DCT แต่ว่ามันมีไฟ shift light ไว้ทำไมนะครับบางทีเราปรับมาเป็นโหมด manual เนี่ยเราจะเปลี่ยนเกียร์เนี่ย
อืม ครับ
ก็สามารถที่จะตั้งได้นะครับว่าจะให้เปลี่ยนเกียร์ที่เท่าไหร่นะครับ
ครับ
โดยที่ตรงไฟตรงที่เป็นวัดรอบอะนะฮะ
อ๋อ ครับ
ถ้าหากว่าถึงกำหนดที่จะต้องเปลี่ยนเกียร์นะฮะมันจะเป็นกระพริบสีเหลือง
อ๋อครับ
นะครับเขาจะโชว์ที่ตัววัดรอบเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็ตัวนะครับมีระบบ
Self canceling turn traffic signal อ๋อ
ยกเลิกไฟเลี้ยวอัตโนมัติ
อ๋อ
นะครับเหมือนกับแบบ Goldwing ตัวราคา1.4 ล้านเลยนะครับ Trip A Auto Reset ก็เหมือนกับรถทั่วไปนะครับตัว
อ๋อ
Econ Mode เนี่ยคือถ้าว่าเราขับอยู่ที่ประหยัดน้ำมันที่สุดเนี่ย
ครับ
ตัว วัดรอบเนี่ยมันจะเป็นสีเขียวให้
ครับ
นะฮะ
อือฮึ
แล้วก็ตัว display นะครับ display เนี่ยสามารถที่จะเลือกได้อีก4 type นะครับว่าเราจะเอาเป็นแบบไหน
อ๋อ สวยมากครับ
นะครับ นะฮะ
เหมือนโทรศัพท์เลยครับ
แล้วแต่ชอบ ใช่ครับผม
<laughs>
แล้วก็ตัวความสว่างนะครับความสว่างเนี่ยเราสามารถตั้งเป็น auto ได้นะครับ1ก็สว่างน้อยสุด8ก็สว่างมากสุด
ครับ
เซ็นเซอร์แสงที่อยู่ตรงนี้ครับ
อ๋อมีเซ็นเซอร์แสงด้วย
ครับผมตรงนี้
เห็นไหมครับ
ครับ
ถ้าตกกลางคืนก็จะ สว่างน้อยลง
สว่างน้อยลงนะครับ background สามารถปรับได้นะครับถ้าตั้งเป็น auto เนี่ยนะครับ จริงๆมีขาวมีดำนะครับแล้วก็มี metallic แต่ถ้าตั้ง auto เนี่ยตอนกลางคืนมันก็สีดำ
ครับ
ตอนกลางวันก็เป็นสีขาวนะครับ
ครับ
แล้วก็ตัวนี้นะครับตัว info นะครับ info เนี่ยมีอยู่4แถบ
ครับ
แต่1 2 3 4นะฮะแล้วแต่ละแถบเนี่ยนะครับแต่ละแถบเนี่ยมีอีก4ช่องนะครับลองคูณดูฮะ4
นะฮะ ครับ ใช่ครับ
4 16บอกข้อมูลถึง 16 ฟังก์ชันนะฮะแล้ว
อ๋อ ครับ
info 2เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมตั้งไว้ตรงที่ user letter เนี่ยเราสามารถตั้งชื่อของเราได้นะครับ
ครับ อ๋อเหมือนโกวิงเลย
เหมือนกวิงฮะซึ่งผมตั้งไว้แล้วครับว่า
ครับ
I love you เดี๋ยวเราไปดูกันข้างนอกนะฮะ
อ่า นะฮะ
ดูข้างนอก ดูก่อนเลยไหม ดูก่อน User 2นะเมื่อกี้นะครับ
เห็นไหมฮะ
เราสามารถตั้งได้นะครับ
นะครับจะเป็น I love you เลยนะครับเป็นชื่อเราเป็นชื่อเราก็ได้
ใช่ เป็นชื่อเราก็ได้นะครับ ตั้งอะไรชื่อแฟนดีกว่านะฮะ <laughs> โอเค ตัว general นะครับ ก็วันเดือนปีปกตินะครับ ก็ตั้งวันเดือนปีก็ขออนุญาตไม่เข้าไปแล้วกันเนาะภาษาไม่มียังไม่มีภาษาไทยนะครับตัว
ครับ อ๋อ
Restore นะครับ ตัวนี้ก็คือคืนค่าโรงงานนะครับส่วนตัว
ครับ
Bluetooth Pair Reset เนี่ย ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูเลยดีกว่า เพราะตอนนี้ยังไม่ได้เชื่อมต่อนะครับ ก็สามารถที่เชื่อมต่อกับตัวโทรศัพท์ได้
ครับ ครับ โทรศัพท์
นะครับ
อาจารย์ครับถ้าอย่างเชื่อมคำสั่งเสียงเนี่ยมันใช้คำสั่งอะไรได้บ้างครับ
ก็คำสั่งสามารถที่จะหาตัว ก็ คำสั่งเสียงคือโทรออกนะครับ
อ่าฮะ
โทรออกแล้วก็ในใช้ในการนำทางนะครับ
แต่ว่าเราก็ต้องเชื่อมต่อกับหมวกบลูทูธติดหมวกกันน็อกใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมใช่ครับ
อ่า
ใช่ครับ เอาเลย พอดีผมไม่ถนัดกับตัวไอ้
Android
Android นะฮะ
ครับ
เดี๋ยวนะฮะ ขออนุญาต
เนี่ย
โอเคครับ จับคู่ได้แล้ว นี่ครับ เข้ามาแล้ว
โอเคเห็นไหมฮะ
นะครับ ตอนนี้ก็คือเชื่อมต่อได้แล้วครับ
จะมีการนำทาง การนำทางแล้วการนำทางมันคือมันจะขึ้นโชว์ตรงนี้เลยไหมครับหรือว่ายังไง
มีครับ ใช่ครับผมใช่ครับ
เป็นรูปแผนที่เลยไหมครับ
เป็นรูปแผนที่ฮะเล็กๆนะครับแต่ว่าสมมติคือเราจะให้นำด้วยเสียง
อ๋อ อ๋อแต่ว่ามันจะบอกว่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแค่นั้นเองนะครับมันจะไม่ไปเต็มจอเหมือน
นะฮะ ใช่ครับผมครับ
Goldwing
ไม่ครับ
โอเค
ตัวนั้นเป็นไอ้ Apple CarPlay ไปเรียบร้อยแล้ว นะครับ
Apple CarPlay แต่อันเนี้ยก็คือไม่ได้เชื่อมต่อ Apple CarPlay แต่ว่ามันจะเป็นแบบระบบของโทรศัพท์กับ ระบบการปฏิบัติการของรถเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมครับ
อ่า
เดี๋ยวลองดูอีกอันหนึ่งตัวสุดท้ายนะครับเรื่องของตัวสวิตช์นะครับ
ครับ
ก็จะมีการ แจ้งเตือนเรื่องของการมาเช็คระยะนะครับ แจ้งเตือนเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็ตัว Equipment นะครับ สามารถที่จะเชื่อมต่อตัว Quick Shifter แต่ว่าตัวนี้ไม่มี มันเป็น DCT อยู่แล้วนะครับไอ้
ครับ
Fog นะครับ ตัว Spotlight แต่ว่าตัว ในประเทศไทยนี่ตอนนี้อาจจะยังไม่ยอมรับรองรับนะครับ แล้วก็ตัว
แต่ว่าติดเพิ่มได้
ติดเพิ่มได้นะครับ
ครับ
ตัว DTC นะครับ แจ้งปัญหาของตัวรถมานะครับ ไม่ต้องไปเสียบสายอะไรต่างต่อเพิ่ม
อือฮึ ครับ
สมมติมีปัญหาที่หัวฉีด มีปัญหาที่เซ็นเซอร์ตัวนั้นตัวนี้น่ะ
อื
มันสามารถบอกเป็นรหัสได้เลย
ม เราไม่ต้องไปเสียบคอมที่ร้านให้ยุ่งยากดูที่ในโทรศัพท์ในรถตัวรถเราได้เลย
ก็เป็นการรับรองเรื่องของตัวสัญญาณ
อืม
ตัวสัญญาณ
ครับ
อย่างตัวนี้ระดับตัว 2 วัตต์นะครับ
ครับ
ก็ ประมาณนี้นะครับส่วนหน้าจอครับ
ประมาณนี้เนาะ
หน้าจอก็จะมีเรื่องของการบอกการเชื่อมต่อสถานะอะไรต่างๆอุณหภูมิภายนอกนะครับ
ครับ
แล้วก็ตัว info ที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้มีถึง
อ๋อ
1 2 3 4 info
ครับ
นะครับ แล้วก็ตัวนี้ มีเพิ่มมาอีก
ฟังก์ชัน
นะครับ ตัวนี้สามารถเปิดปิดนะครับ เปิดปิดไฟ
อ๋อฮะ
daylight เนี่ยนะครับ
ครับ
ให้ ตอนนี้ตั้งเป็น auto ไว้นะครับ
ครับ
ถ้าเป็น auto เนี่ยนะครับไฟ daylight ข้างหน้านะครับ
ครับ
สามารถที่จะปรับเปลี่ยนความสว่างเนี่ยได้ตามความ
อือฮึ สว่างของ
ของแสง
ของแสงครับ
ถ้าตอนกลางคืนมันก็จะ drop ลงมาหน่อยอย่างเงี้ยฮะครับ
ครับ
คือลูกเล่นในแพรวๆเลยนะฮะ
สวยครับสวย
ครับ
สวยมากครับอาจารย์จัดไหมครับสักคัน
อะไรนะ
อาจารย์จัดก่อนไหมครับสักคัน
<laughs>
<laughs>
อันนี้ก็คันของผมฮะ
อ้าวคันของอาจารย์เอง
คันของแผนกผม
อ๋อคันของอาจารย์ละอ๋อ
<laughs> ในบริษัทในตอนนี้คือ
หรือยังครับตัวนี้ หรือ
เดี๋ยวคันนี้จะจานรถ
อ๋ออาจารย์ครับอ๋อน่าจะมีเรียกอบรมช่างอีกทีหนึ่งนะครับ
ใช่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 
โอเคครับขอบคุณมากครับผม
ครับ